ลูกหลานขอโชคลาภ
ปู่ศรี
ให้เพื่อจะได้
อันนี้ปู่ศรีสุทโธ
ซอยสร้างซอยแปลงซอยเข้าพระพุทธศาสนา
อันนี้สิไปอุดรได้อจ้ะจ้า
ซอยล่าง น้อง
เอา
จ้าตามสบายเลยลูก
มิ้นเพื่อได้บวช
ขั้นตอนต่อไปปู่ศรีสุทโธเด้อ
เอ อสาธุ
ไปเลยบ่เดินทางไปเลย
ครับ
แม่นไปสนามบิน
ไปอุดร มาหาดบ่
มาฮอดช่วงบ่าย 3 โอ้ก็พอดีล่ะจ้า แม่นจ้ะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุนะวะตาตาปัจจยะอหังวันทามิภาตุโตสีสุโธวิสุทธิโตอหังปัญชีมิ นะวะตาตาปัจจยะอหังวันทามิภาสังฆโตวิสุทธิโตอหังปัญชามิ ปัญชีมิเด้อ ลูกหลานขอให้โชคขอลาภนำปู่เพื่อว่าจะได้ไปสร้างพระพุทธศาสนา ซอยเหลือลูกพระพุทธบวชให้ได้สร้างบารมี ให้เป็นลูกหลานต่อไป ที่กับ ไป สอน ก็จะได้คนมา ขอโชคลาภให้น้ำปู่ขอให้ลูกหลานเด้อที่ผ่านมาปู่ให้ลูกหลานปังๆติดสูงงาน มีโชคมีลาภนำปู่อยู่ดอกเงินสิ่งที่เขาจะโอนมาให้เพิ่นลูกหลานถวายเอาเป็นบุญถวายให้เจ้าปู่เจ้าย่าได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนำลูกนำหลานเด้อมีงานในงานบวชถวายผ้าไตรเก้าลูกเอาบุญกุศลนี้ให้ปู่ให้ย่าให้ปู่ย่าทุกพระองค์จงได้รับผลบุญนำลูกนำหลานเด้อเจ้าปู่เจ้าย่าก็ได้ทุกพระองค์สาธุสาธุ อุกยสมาอุตยสมาอติยสมาเต อติยสานามาอุอะอะยะอะอิอะอิอะอิยะยะอะยะอะอิอะ นะ วาปะเต โอ้ โอ้ย เท่าไหร่ 1,600เอา600นะเต็มนะ 1,100เพราะว่า
เป็นจังไดเนาะลูกหลาน กุญแจไขเมืองบาดาล ปู่เปิดให้ลูกให้หลานได้ ใบที่หนึ่งแล้ว ลูกหลานคงสิบ่มีได้สร้างบุญสร้างบารมีอยู่เนาะ
กับผู้ได้กับผู้บ่ได้ล่ะปู่
ครับ ผู้ได้ก็ได้อยู่ ก็ได้บ่ทั่วถึงดอกผู้เพิ่นได้ก็ละได้อยู่
ศรีสุโธ ช่วง ออกพรรษาปู่บ่ให้โชคลาภลูกหลาน ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ปู่ให้ลูกหลาน ได้สร้างบุญสร้างบารมี ลูกสาวปู่ไปขอ ปู่อยู่ศาลเก่า บอกว่าให้ ขอโชคลาภ ขอกุญแจไต่เมืองบาดาล ให้ลูกสาวได้มาสร้างบุญสร้างบารมี ปู่ก็ให้ลูกสาว มาตรงๆ ปู่ บอกลูกสาวว่าขึ้นอยู่กับบุญบารมีเฮา เด้อ
จ้าปู่
ให้ตรงๆปู่บ่ให้ออมค้อม ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
งวดนี้ปู่ก็สิให้ตรงๆ
ปู่สิ สร้างบุญสร้างทาน ให้ลูกสาวเป็นสะพานบุญ ให้ลูกหลาน ได้มีอัตมีเบีย ได้สร้างทางพระพุทธศาสนา ให้ได้มีเงินมีทองได้กินได้อยาก ปู่ก็อิ่ม พอใจแล้วเด้อ
สาธุปู่
งวดนี้ให้สามตัวเด้อปู่เด้อ
มื้อนี้ กุญแจ งับ ในเมืองบาดาล ปู่สิให้ลูกสาว งวดนี้สิให้สามโตตรงๆ
สาธุ
สาธ
สาธุ
เบิ่งหนึ่ง
ุ
ปูให้กุญแจครับ ให้สองโตตรงๆ
แม่นอยู่ปู
ให้ลูกให้หลานเปิดเอา ค้นเอาค้นเอาปูบ่ให้ ออกของ
เปิดเซฟเนาะปู
แม่
เปิด
สมบัติใต้เมืองบาดาลของปูมีมากมาย ปูสิให้ เอาขึ้นมา ให้สร้างบุญสร้างมีให้ลูกให้หลาน ได้สร้างวัดวาอารามปูก็สิได้รับส่วนบุญกุศลนำเด้อ มื้อนี้
สาธุป
สาธ
ู
องค์เจ้าปู่อือลือ
ุ
ท่านก็ได้มา สนทนาธรรมกับปู่แล้ว สนทนากับ เรียก งานบวช หลานหน่อย อาศิซอย รวมแรงรวมใจกัน จะให้มีโชคมีลาภให้ลูกให้หลานได้ พากันได้สร้างบุญสร้างกุศล เฮาสิได้บ่อึดกินอึดอยาก เงินที่เฮาได้โชคได้ลาภมานั้น ให้เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำแหน่เด้อ มันสิมีโชคมาเรื่อยๆเด้อลูกเด้อ มื้อนี้ลูกหลาน สิมาขอ รหัสลับนำปู่แม่นบ่
เจ้าค่
แม่น
แม่น
สิเปิ
ะ
ปู
ดเอาสมบัติใต้เมืองบาดาล
เจ้าค่ะปู ลูกหลานกับมาเพิ่งบุญบารมีปูนี่แหละปู
ที่ผ่านมา ปู่ให้ลูกสาวมาตลอด แต่ช่วงเข้าพรรษา ปู่สิบ่ให้โชคลาภลูกหลาน ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ปู่เคยบอกกับลูกสาวปู่ว่าปู่สิให้ช่วงออกพรรษา งวดวันหนึ่งนั้นปู่ให้เป็นงวดแรก กุญแจใต้เมืองบาดาล
แต่ได้สองดอกเนาะปู
เขาตรงตรงแม่นบ่
แม่น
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 ค่ะ
ค่ะ
อยู่ปู
งวดนี้งวดลูกหลานอยากได้ กุญแจลับใต้เมืองบาดาลสามดอกแม่นบ่
เจ้าค่ะปู
เปิดให้เบิ่งเจ้าค่ะ
โอ้ศูนย์
ปูเขียนงามงาม
สาม เจ็ด
เจ็ด
โอ้ยงาม
ลูกหลานให้ได้มีโชคมีลาภ กันสู่ผู้สู่คนเด้อ ปู่ให้กุญแจรับไต่เมืองบาดาล
เจ้าค่ะปู
สา โตโตโต
สามตัว
สาธุ
ปู่
ตรงๆสาธุสาธ
บ่ให้หลายุโต ให้ลูกให้หลานได้มีอัดมีเบีย ให้ได้มีเงินมีทอง แจกบุญแจกทาน ให้ปู่ นะทุกพระองค์เด้อ ลูกเด้อ
เจ้าค่ะปู
สาธุสาธุสาธุ
สาม
ค่ะ
แปด
8 3 8 สา
สาธุสาธุ
ธุ
ปู่ให้กุญแจรับไต่เมืองบาดาล ให้ สามดอกเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธ
เจ้าค่ะปู
ุ
สาธุ
ลูกหลานคงสิเบิ่งออก
จ้าปู
เบื้องออกเก็บปู
ได้ โชคได้ลาภแล้ว ให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เอิ้นชื่อปู่ชื่อย่า ปู่ย่าก็สิได้รับผลบุญกุศลนำ ลูกหลาน ถ้าได้ไปคำชะโนด ให้ไปหาปู่อยู่ศาลเก่า ปู่อยู่หม่องนั้นเด้อ ปู่บำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ศาลนอก
ศาลข้างนอก
ครับปู
อยู่ศาลทางในปู่บ่ให้ได้อยู่
บ่ปู
แม่น ลูกสาวปู่ รู้จักดี ปู่ให้ลูกให้หลานแล้วเด้อ
เจ้าค่ะปู
037 38
อ่า อ่า
ปูแถมให้บ่ปู
แม่ โอ้แถม
59
ปู่
3859
แถมให้ลูกให้หลาน เพราะว่ามันสิมาทั้งบนทั้งล่าง
สาธ
สาธุสาธุุ
ให้เอากุญแจรับให้ลูกให้หลาน ทั้งสามดอกทั้งสองดอก
สาธ
ให้ได้เป็นหนึ่งเดียวลูกหลานใครสิมีอัดมีเบีย
ุ
ให้ได้
เจ้าค่ะปู
มีเงินมีทองได้สร้างได้แปลง ให้ได้ อัดเบีย ให้หลานน้อยได้บวชให้ท่านเจ้าโออือลือเด้อ
เจ้าค่ะปู
เอาบัดนี้ ปู่สนทนาธรรมกับลูกกับหลาน โอ้โหนาน ปู่สิเข้าบำเพ็ญเพียรภาวนา ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานไป ปู่ต้อง ชดใช้ด้วยการบำเพ็ญเพียรภาวนา ทดแทนที่ปู่ให้โชคลาภลูกหลานถือมาเด้อ ให้ลูกให้หลาน สร้างบุญสร้างกุศล ให้ร่ำร่ำรวยรวย กันสู่ผู้สู่คน นั้น ปู่ ไป งานบวชหลานน้อยนำ สิไป รับทานบายศรี ทำพิธี บวงสรวงนำลูกนำหลานอยู่เด้อ ให้ลูกให้หลาน
ค่ะปู เบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่
กุญแจ
เบิ่งเมื่อคืนนี่ว่าสิมา
รับไต่เมืองบาดาล ให้ได้มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คน เอาบัดนี้ปู่ สิ บำเพ็ญเพียรภาวนา ให้ลูกให้ เปิดโชคลาภสัพบารมี สาธุนะตะเอเต เอหิยะมา มิตะอะอุอะมะนะสาธุสา
ส
ธุ
สาธุ
าธุ
นิมนต์ปู
ครับตอนนี้ปูก็ไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
บุ้ยปูใจดีให้สองตัวสามตัว
วันนี้คือหลายตัว
บ่หลายดอกจ้าไม่ไล่
ก็หลายดอกไม่ไล่นี่ก็ได้
บ่หลายดี
ขีดคันขีดให้แน่ไม่ไล่
ปูให้ทั้งสอง
ฮะ
ขีดมอง บ่
นี่บ่
บ่แม่น
ขีดจังซี่นะ
ฮะ
ขีดแบบใด
ขีดที่เครื่องไม้บวกลบนี่นะ ครับ
โอ้ เพิ่นให้ตัวนี้ติ
แม่น
เอา มาตัวเก่าอีกตัวนี้
ปูเพิ่นแถมให้
มาตัวเก่าตัวนี้เนาะ
จ้า
ไปสนามบินไปรับผู้สาวเพิ่นไปมื้อเล็บปู่ลือลงแล้ว
จ้า อ๋อ แล้วเขามาทันครับ
มาบ่ทันกัน
จำได้บ่นั่นน่ะ
จ้าจำได้ จำได้แฟน FC
นี่นะคะ ปู่ศรีสุทโธเนาะค่ะเพิ่น
เอารถสีขาวตีรถเข้าไป
มาลงพานล่างเขียนต่องวดนะคะเขียนต่องวดนะคะ
ว่ามัน
037นะคะสองตัวเนาะค่ะ38แล้วมีแถมให้59เพราะว่าปูเพิ่นวางวันนี้จะให้ทั้งสามตัวและก็สองตัวเนาะจ้ะ
ไป บ่อ๋อ
แม่นค่ะอันนี้คือ ปูเพิ่นเขียนให้แล้วก็เพิ่นเว้าเพิ่นบอกตามนี้เนาะค่ะก็เลยมีแถมมา59
บ่ อ๋อ
ก็ตรงกับเลขปู่อือลือเนาะปู่อือลือเขียนให้
แม่
แม่น
159 แม่นค่ะ
อืม
703 อืม
ปูให้
703
สาธุ
703บ่หึ
7อันนี้ของพ่อเบน
แม่น 703ก็มีบ่แม่นไร
หรือ
บ่อันนั้นเป็นเลขมากเลขชอบ
เลขมากเลขมาก
โอเลขมากเลขชอบร่างเพิ่น
จ้ะ
จ้ะ
เต้
159จ้ะ
เออของเป็นอะไร
นี่นะคะ เป็นตัวเลขของ ปู่ศรีสุทโธนะคะ ผ่านร่างแม่ไลเนาะค่ะ เขียนให้ต่องวดงวดที่ผ่านมา70ตรงๆบ่ได้กลับเนาะค่ะ
บ่ได้กลับปูให้สองตัวงวดที่แล้วบัดนี้เพิ่นปูให้สามตัวว่าซั่นปูว่าเนาะค่ะเนาะ
อ้าวไล่สดอยู่ จ้าเด้อค่ะเด้อแฟน FC ก็ได้
ครับครับไม่ไรยึดตรงนี้จักหน่อยนะครับ